กรมการข้าวจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมติดตามชมผลงานวิจัยผลิตภัณฑ์จากข้าวลืมผัว เริ่มแล้วเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยว ต่อไปนี้พบกับบรรณกรหุตสิงห์และทีมข่าว HITTV สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกๆท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันโดยทีมข่าว HITTV ศิริชลาดพร้าวครับในวันนี้เราก็มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยที่เราจะไปเริ่มกันที่กรมการข้าวได้จัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของข้าวครับ กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนที่บริเวณกรมการข้าวเกษตรกลางบางเขนภายใต้แนวคิดข้าวและชาวนาไทยหัวใจแห่งแผ่นดินเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของข้าวเชิดชูเกียรติชาวนาเพราะไม่เพียงแต่จะผลิตข้าวหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยทั้งประเทศแต่ยังผลิตได้จนมากพอต่อการส่งออกขายต่างประเทศสามารถสร้างรายได้กลับเข้าในประเทศปีละไม่น้อย ภายในงานมีการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและแสดงผลงานทางวิชาการด้านข้าวทั้งภาครัฐเอกชนและชาวนาการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงงานด้านข้าวนิทรรศการเกี่ยวกับข้าวและชาวนาที่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาเพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้นำความรู้ไปใช้ได้จริงกิจกรรมการสาธิตด้านการปลูกและแปรรูปข้าวฝึกการทำนาแบบต่างๆเช่นการโยนข้าวปักดำและหว่านข้าวรวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์แปรรูปด้วยข้าวอีกมากมาย ด้านของนิทรรศการข้าวไทยหัวใจแผ่นดินประกอบด้วยสามส่วนหลักๆก็คือพันธุ์ข้าวรากเหง้าแห่งการพัฒนาข้าวไทยจัดแสดงพันธุ์ข้าวที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นต้นทุนในการต่อยอดสู่การวิจัยพันธุ์ข้าวใหม่ๆ เมล็ดพันธุ์ข้าวและระบบกระจายเมล็ดพันธุ์ให้ถึงมือเกษตรกร ส่วนที่สองคือเทคโนโลยีข้าวไทย หัวใจแห่งการพัฒนานำเสนอผลงานวิจัยที่โดดเด่นเพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่ชาวนา และส่วนสุดท้ายสินค้าข้าวไทยก้าวไกลสู่สากล การพัฒนาข้าวไทยให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าเชิงพาณิชย์ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการถักเม็ดข้าวหุ้มพระเครื่อง การประดิษฐ์ช่อดอกไม้จากรวงข้าว การแปรรูปข้าว ไม่ว่าจะเป็นการนำมาทำเป็นไอศครีม น้ำข้าวกล้องงอกและอาหารเครื่องดื่มจากข้าวเหนียวลืมผัว นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดประกวดและแข่งขันเพื่อชิงรางวัลอีกมากมาย ส่วนเวทีกลางก็จะมีการแสดงตลอดจนการละเล่นต่างๆที่น่าสนใจอาทิคาถารวยช่วยชาวนา ชาวนาผู้แกร่งกล้าพัฒนาข้าวไทย และในงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็มีเรียกว่าเป็นผลงานวิจัยผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเสริมสุขภาพจากข้าวลืมผัว เราไปติดตามชมรายละเอียดกันครับ และสืบเนื่องจากวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในงานยังมีผลงานวิจัยที่เกี่ยวกับข้าวมานำเสนอมากมาย ซึ่งวันนี้ทางทีมข่าวเราได้พาไปดูผลงานวิจัยอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจเกี่ยวกับข้าวในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อแปลเป็นอาหารเสริมสุขภาพ โดยใช้ข้าวไร่ข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวในการทำ โดยผลงานวิจัยนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือสวก.และสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.ซึ่งทั้งสองหน่วยงานก็เป็นผู้สนับสนุนทุนวิจัยเชิงพาณิชย์ของกลุ่ม เรื่องข้าว ร่วมกับมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลหลายแห่ง ผลงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากรำข้าวลืมผัวนั้นมีปริมาณสารประกอบเอนโทไซยานิน เป็นสารกระตุ้นอนุมูลอิสระสูงกว่าที่ได้จากข้าวเจ้าสีที่เป็นที่นิยมในขณะนี้อย่างชัดเจน เนื่องจากสารประกอบนั้นมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดีต่อสุขภาพมนุษย์ เช่นยับยั้งการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันคอเลสเตอรอลและป้องกันการเกิดโรคหัวใจ มีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบ การต้านอนุมูลอิสระ เพื่อป้องกันเบต้าเซลล์ในตับอ่อนไม่ให้ถูกทำลาย และยังลดระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน ลดอัตราการเสี่ยงโรคมะเร็ง และยังชะลอความเสื่อมของเซลล์ ในด้านของสมองและสภาพจิตนั้นยังเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ ความจำ และยังสามารถแก้ไขข้อบกพร่องทางสมอง ลดความวิตกกังวล และมีแนวโน้มที่ดีในการต้านทานรักษาโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตอีกด้วย ภายในบูธมีผลิตภัณฑ์ให้ผู้ชมได้ลองชิมเช่นคุกกี้ปีกนางฟ้าที่มีส่วนผสมของข้าวลืมผัวซึ่งภายในเมล็ดเป็นสีขาวนวลบริสุทธิ์เมื่อนำมาทำเป็นข้าวตอกแต่งแต้มลงบนคุกกี้ที่มีส่วนผสมของรำและข้าวพองจากข้าวลืมผัวจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ของข้าวตอกที่คลี่ออกราวกับปีกของนางฟ้าประดับบนคุกกี้ช็อกโกแลตอ่อนๆซึ่งมีกลิ่นหอมมากๆเลยครับ และในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีนะครับสภากาชาดไทยได้กำหนดให้เป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกครับ นางเกษริยุวหงษ์รักษาการผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเปิดเผยว่าเพื่อสนองนโยบายองค์การอนามัยโลกสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศสหพันธ์ผู้บริจาคโลหิตระหว่างประเทศและสมาคมบริการโลหิตระหว่างประเทศได้กำหนดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันผู้บริจาคโลหิตโลกและขอความร่วมมือให้ประชาชนทั่วโลกจัดกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองเพื่อขอบคุณผู้บริจาคโลหิต สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้กำหนดสโลแกนก็คือ Save Blood of Saving Mother บริจาคโลหิตพลิกวิกฤตช่วยชีวิตแม่และลูก เพื่อสนับสนุนให้มีการบริจาคโลหิตช่วยชีวิตแม่ที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในการคลอดบุตรโดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆอาทิการรับบริจาคโลหิตเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดการประมูลของรักดาราการถ่ายภาพตราไปรษณียากรส่วนตัวมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องโดยมีกำหนดที่จะจัดงานในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ ทางด้านของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้ลงพื้นที่ช่วยผู้ประกอบการ SME หลังเผชิญวิกฤตทางการเมืองพร้อมเผยนโยบายเร่งด่วนช่วยผู้ประกอบการไทยครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ กระทรวงอุตสาหกรรมตระหนักถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการในวิกฤตการเมืองจึงเร่งบูรณาการแผนฟื้นฟูธุรกิจพร้อมโชว์มาตรการสามระยะได้แก่โครงการระยะเร่งด่วนโครงการระยะสั้นและโครงการระยะยาวผ่านการส่งเสริมผู้ประกอบการภายใต้โครงการต่างๆจำนวนมากอาทิโครงการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวและหัตถกรรมไทยโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตเพื่อยกระดับความสามารถการแข่งขันโครงการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกแก่ SME โครงการพัฒนาการรวมกลุ่มและเชื่อมโยงอุตสาหกรรมหรือคลัสเตอร์เป็นการสร้างความร่วมมือบนพื้นฐานของการแข่งขันโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างสมาชิกในกลุ่มคลัสเตอร์ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งในระบบการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานอันจะนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มและตอบสนองความต้องการของตลาดอย่างมีประสิทธิภาพและโครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่น ทั้งนี้ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ลดลงจากช่วงเดือนก่อนในปีที่แล้วถึงร้อยละ ศูนย์จุดหก ส่งผลให้อัตราการผลิตเฉลี่ยลดลงประมาณร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปด ต่ำสุดในรอบ เก้า ไตรมาส ทำให้แนวโน้มที่ผู้ประกอบการหลายรายจะปรับลดพนักงานลงเพื่อรักษาเสถียรภาพของการประกอบการทำให้เกิดผู้ว่างงานในไตรมาสแรกนี้เฉลี่ย สามแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ คน เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทางนี้กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีกระแสว่าได้รับผลกระทบจากวิกฤตทางการเมืองอย่างชัดเจนได้แก่ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่มห่ม ซึ่งอุตสาหกรรมกลุ่มดังกล่าว กสอ ได้จัดทีมคณะทำงานดูแลให้คำปรึกษาตลอดจนเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอย่างใกล้ชิด ดังตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมคือ โครงการพัฒนาการรวมกลุ่มและเชื่อมโยงอุตสาหกรรมหรือคลัสเตอร์ ที่เริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันมีการรวมกลุ่มแล้ว ห้าสิบแปด คลัสเตอร์ และเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาชิกกลุ่มคลัสเตอร์สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นกว่าปีก่อนถึงกว่า ห้าพัน ล้านบาท และมียอดการส่งออกเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าพัน ล้านบาทเช่นกัน ทั้งนี้สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจของกสอ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักพัฒนาการจัดการอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ถนนพระรามที่ หก กรุงเทพมหานคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ หก หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ กลับมาเรายังมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอครับ บริษัท วี เค Auto จำกัด โชว์รูม และศูนย์บริการรถยนต์มิตซูบิชิสุขาภิบาล สาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้า ด้วยความซื่อตรงและจริงใจในการบริการ ด้วยทีมงานที่มีคุณภาพ เข้าใจความต้องการของคุณ เพราะคุณคือคนสำคัญ วี เค Auto มีศูนย์บริการรถยนต์ที่ทันสมัย เพราะรถยนต์มิตซูบิชิของคุณ คือสิ่งที่คุณหวงแหน อยากดูแลให้เหมือนใหม่อยู่เสมอ ศูนย์บริการรถยนต์ Mitsubishi วี เค Auto จึงให้บริการอย่างดีด้วยความรู้สึกรักรถและอยากดูแลรถเหมือนที่คุณรัก
ให้โชว์รูม Mitsubishi วี เค Auto ดูแลรถคุณเหมือนรถของเรานะครับ
บริษัท วี เค Auto จำกัดตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดห้าทับหนึ่ง ถนนรามคำแหง ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง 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 หุ้นขึ้นก็ทำกำไร หุ้นลงก็ทำกำไรได้ สอนเทคนิคการเก็งกำไรจากหุ้น อบรมฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ สอง สอง หก หก ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง สอง หก หก หุ้นขึ้นก็ทำกำไร หุ้นลงก็ทำกำไรได้ สอนเทคนิคการเก็งกำไรจากหุ้น อบรมฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ สอง สอง หก หก ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง สอง สอง หก หก
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้ง ที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้ง สวยแบบอิลวา
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง แปด Hit Channel Hit ที วี โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรหุตสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวท้องถิ่นประจำวันโดยทีมข่าว hittvnews ศิริชลาพร้าวนะครับทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเทศกาลเมืองไทย ที ที เอฟ สองพันสิบสี่ ครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวเปรียบเสมือนยกเมืองไทยมาไว้ที่เดียวที่เมืองทองธานีครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย Thailand Tourism Festival สองพันสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยในปีนี้ได้เปิดโอกาสให้ประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี บวกหกได้มีโอกาสเข้าร่วมออกบูธนิทรรศการ ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายด้านการท่องเที่ยวด้วย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ หมู่บ้านท่องเที่ยวในภาพรวม ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย นำเสนอเอกลักษณ์ ภาพลักษณ์วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของ ห้า ภูมิภาคท่องเที่ยวตามสโลแกนแต่ละภาค โดยภาคเหนือใช้วัฒนธรรมล้ำค่างามผืนป่าธรรมชาติ ภาคกลางเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางภาคอีสานแหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรม ภาคใต้ป่าสวยทะเลใสหลากหลายวัฒนธรรม ภาคตะวันออกสีสันตะวันออก นอกจากนี้ยังมีเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบร่วมสมัย นิทรรศการครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในธีมหลงรักประเทศไทย โดยภายในงานก็ยังมีการสัมมนาเชิงวิชาการเปิดมุมมองท่องเที่ยวไทยตอน ท่องเที่ยวไทยใจเย็นไว้และมองไปข้างหน้าครับ ปตท.และบางจากนะครับปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดอีก สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น อี แปดสิบห้า ลด ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ส่วนดีเซลคงเดิมครับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น อี แปดสิบห้า ลด ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลคงที่มีผลตั้งแต่ ห้านาฬิกาของวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทั้งนี้ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันหน้าสถานีบริการใหม่เป็นดังนี้ เบนซิน เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบแปด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ และดีเซลลิตรละ ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ครับ ในช่วงฮิตอัปเดตวันนี้ครับเราจะไปดูกันที่กบข.ได้เปิดช่องทางการให้บริการ Member Self Service รวมไปถึง ICT ได้พัฒนาข้อมูลอุตสาหกรรม ICT เราไปติดตามชมกันในช่วงฮิตอัปเดตครับ
นายสมบัติ นราวุฒิชัย เลขาธิการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข.เปิดเผยว่า กบข.ได้ขยายช่องทางให้บริการ Member Self Service เพื่อให้สมาชิกได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว และสามารถใช้บริการต่างๆของกบข.ได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาผ่าน สอง ช่องทางได้แก่ บริการ จี พี เอฟ Web Service และล่าสุดค่ะ คือบริการ Mobile Application บนระบบปฏิบัติการ iOS โดยพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้กับสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ ซึ่งข้อมูลที่ปรากฏในระบบนี้ประกอบด้วย แปด เมนูสำคัญค่ะ คือข้อมูลส่วนตัวสมาชิก ยอดเงินปัจจุบัน เปลี่ยนแผนการลงทุน ออมเพิ่ม สวัสดิการสมาชิก ข่าวสารกบข คำถามยอดฮิต และติดต่อกบข และกำลังพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ด้วยค่ะ สมาชิกกบข.ที่สนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store ตั้งแต่วันนี้ และดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ค่ะ นางทรงพรโกมลสุรเดช รองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ICT เป็นประธานเปิดการสัมมนา เผยแพร่ผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาข้อมูลอุตสาหกรรม ICT กิจกรรมการพัฒนาศูนย์กลางความรู้ ด้านอุตสาหกรรมและการตลาด ICT ของประเทศไทย เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียว ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลการต่อยอดการพัฒนาระบบ National ICT Industry Intelligence หรือ เอ็น ไอ ทรี เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐ สามารถนำข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์วางแผน และนโยบายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมทั้งผู้ประกอบการด้าน ICT สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนการผลิตและบริการ เพื่อขยายโอกาสทางการตลาด ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการสัมมนาจำนวนกว่าร้อยคนค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสารและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับที่ทางทีมข่าวเราได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆสามารถแจ้งได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า รวมไปถึงใน Facebook Fanpage ฮิตทีวีโลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ท่านสมาชิกฮิตทีวีและ ซี ที เอช ลาดพร้าวท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของฮิตทีวีและในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ ซี ที เอช ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ฮิตทีวี โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวีฮิตทีวีและสมาชิก ซี ที เอช ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัท ไฮเทค เคเบิล เทเลวิชั่น จำกัดหรือ hittvnews จึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก Hit ที วี ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set-top Box ซี ที เอช สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set-top Box และเปิดกล่องอีกครั้งเพื่อทำการบูตกล่อง Set-top Box ใหม่อีกครั้งสมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพแล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงาน hittvnews หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ ซี ที เอช สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High-Tech Cable Television จำกัดหรือ ซี ที เอช ลาดพร้าวแล้วแต่ยังได้รับจากบริษัท ซี ที เอช Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High-Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิกหากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการเคเบิลทีวีของ hittvnews และ ซี ที เอช ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอดหากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ
ซี ที เอช ลาดพร้าว by High-Tech Cable Television จำกัด หรือ hittvnews ต้องการผู้ร่วมงานในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ช่างเทคนิค สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาไฟฟ้า และสาขาโทรคมนาคม จำนวน สิบ อัตรา เจ้าหน้าที่บัญชีและการเงิน จำนวน สาม อัตรา เจ้าหน้าที่การตลาด จำนวน สาม อัตรา พนักงานขาย จำนวน ห้า อัตรา ผู้สื่อข่าว จำนวน ห้า อัตรา สนใจสมัครได้ด้วยตนเองพร้อมยื่นเอกสารได้ที่ บริษัท ไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่น จำกัด โชคชัย สี่ แยก หกสิบแปด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า หรือส่งข้อมูลมาก่อนที่อีเมล patch underscore hrd at hotmail dot com ซี ที เอช ลาดพร้าว by High-Tech Cable Television จำกัด hittvnews โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ